คือยังไงกับพ่อแม่ที่เขาไม่ได้หวังให้เราบวชแต่ว่าคนที่หวังกับเราคือเพื่อนเพราะว่าเพราะเพื่อนอยากเป็นหน้าหน้าครับ
อะไรนะไม่ไม่ไม่ฟังไม่ค่อยเข้าใจ
คือว่าพี่คิดเห็นยังไงกับครอบครัวที่ไม่ได้หวังให้เราบวชแต่ว่าคนที่หวังกับเราคือเพื่อนเพราะเพื่อนอยากเป็นหน้า
คิดยังไงกับอะไรนะบวชเหรอ
เพื่อนอยากให้เราบวชครับแต่ว่าพ่อแม่ไม่ได้คาดหวังใช่ครับ
บวชเหรอ บวชพระเนี่ยเหรอ
บวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่
อ่าก็คือบวชพระถูกต้องไหมหรือบวชเณร
บวชพระครับ
เอาบวชพระแล้วก็ยังไงนะ
แต่ว่าพ่อแม่ไม่ได้หวังไม่ได้คาดหวังเราบวชครับ
พ่อแม่ไม่ได้อยากให้เราบวช
ไม่ได้คาดหวังครับบวชไม่ได้
อ่าไม่ได้คาดหวังว่าต้องบวชอ่าแล้ว
แต่ว่าคนที่หวังกับเราคือเพื่อนครับเพราะเพื่อนอยากเป็น
อ๋อเพื่อนอยากเต้น อ๋ออยากรำหน้านาคอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้
อ๋อมึงก็บวชให้มันเต้นหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก มันอยากเต้นนะนะที่เต้นเยอะแยะไม่มีมึงจะเข้าไปเต้นกันในวัดเนี่ยนะมึงก็เดินไปชวนเจ้าว่ามาเต้นด้วยเลยก็จบไป ทำไมจะต้องมาอยากเต้นในงานบวชกูไม่เข้าใจทำไมไม่เต้นงานอื่นงานอื่นมีที่เต้นเยอะแยะแต่อยากจะเต้นที่งานบวชก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพื่ออะไรอะนะ คือการบวชพวกเราจำไว้ในวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเด็กผู้ชายทุกคนเนี่ยพ่อแม่จะคาดหวังให้เราเนี่ยบวชเพราะคิดว่าการบวชเนี่ยเป็นการตอบแทนหรือเป็นการทดแทนบุญคุณพ่อแม่อย่างคำถามเราเองเมื่อกี้เราก็ยังพูดใช่ไหมว่าการบวชทดแทนบุญคุณแต่จริงๆแล้วการบวชเนี่ยไม่ได้เป็นการทดแทนบุญคุณพ่อแม่นะการบวชเนี่ยในสมัยพุทธกาลเขาบวชกันเนี่ยเพราะเขาเห็นว่าทางโลกเนี่ยหรือทางฆราวาสเนี่ยมันเป็นทางคับแคบมันเป็นทางมาแห่งธุลีคำว่าทางมาแห่งธุลีเนี่ยหมายความว่า มันต้องขวนขวายในการหาเงินหาทองอ่ะมันยากลำบากต่อการที่จะเจริญไปได้ในคุณธรรมจริยธรรมตามหลักคำสอนเขาจึงหาโอกาสที่มันว่างกว่านี้ด้วยการไปบรรพชาอุปสมบทเพื่ออะไรเพื่อความพ้นทุกข์ของตัวเขาคำถามคืออย่างเราอ่ะเราอยากจะบวชเรามีเจตนาในการอยากพ้นทุกข์ไหมไม่ได้มีเจตนาในการอยากพ้นทุกข์ดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้องบวชการทดแทนบุญคุณแม่พ่อรู้ไหมว่าทดแทนยังไงพระพุทธเจ้าบอกว่าเราเอาพ่อมานั่งอยู่บ่าขวา เอาแม่เนี่ยมานั่งอยู่บ่าซ้ายตลอดทั้งร้อยปีเลยนะให้พ่อให้แม่เนี่ยกินดื่มลิ้มรสหลับนอนเราจะเดินทางไปไหนก็ตามเนี่ยพ่อแม่เนี่ยนั่งอยู่บนบ่าขวาบ่าซ้ายตลอดหนึ่งร้อยปีการทำแบบนี้ตลอดเวลายังไม่ขึ้นชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดแต่ถ้าเราจะตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดนอกจากการให้ข้าวให้น้ำให้ยารักษาโรคปฏิบัติพัดวีดูแลปูเสือท่านอย่างดีในฐานะที่ท่านเป็นแม่เป็นพ่อแล้วเนี่ยนอกจากนั้นพระองค์บอกว่าให้สอนคุณธรรมจริยธรรมพ่อแม่ พ่อแม่ ไม่มีศรัทธาในคำสอนพระเจ้าสอนให้เขามีศรัทธาพ่อแม่เป็นคนทุศีลไม่มีศีลสอนให้เขามีศีลพ่อแม่เป็นคนตระหนี่ขี้เหนียวสอนให้เขารู้จักแบ่งปันรู้จักให้ พ่อแม่ไม่มี สุตตะคำสอนพระเจ้าสอนให้เขามีคำสอนพระเจ้าพ่อแม่เป็นคนโง่เขลาเบาปัญญาสอนให้เขามีปัญญาเนี่ยห้าอย่างเนี่ยคือศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาใครสอนให้พ่อแม่มีคุณธรรมจริยธรรมเหล่านี้ได้เรียกว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดดังนั้นการบวชไม่ใช่การตอบแทนและอีกอย่างหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปตอบแทนเพื่อนด้วยการไปบวชเพื่อให้มันมาเต้นหน้าหน้าไม่จำเป็นอันนี้เราไม่จำเป็นต้องไปทำถ้ามันอยากจะเต้นให้มันไปบวชเองเออแล้วให้มันเต้นทั้งคาผ้าหน้ากันแหละง่ายที่สุดเออเพราะฉะนั้นถ้ามันอยากเต้นไล่มันไปให้มันไปบวชเองเราไม่ต้องไปบวชเพื่อกิจการงานแบบนี้ไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นหน้าที่เราถ้าเราจะบวชเราต้องมีศรัทธาในพระพุทธเจ้าเป็นตัวต้นถ้าไม่มีศรัทธาไม่ต้องไปบวชมันจะไปเสียไปสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจไปสร้างความเสื่อมเสียในพระศาสนามากกว่าที่จะเกิดประโยชน์เหมือนเราไม่เต็มใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอ่ะมันจะเกิดความเสื่อมเสียมากกว่าประโยชน์สมมุตินะอาจารย์ยกตัวอย่างสมมุติเราอกหักมาใหม่ๆมีแฟนแล้วเกิดอกหักมาใหม่ๆเลยแล้วเราก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเราเนี่ยอยากจะคบผู้หญิงคนเนี้ยแค่รู้สึกว่ามันเหงาไม่ได้ชอบเขาจริงๆไอ้การไม่ได้ชอบจริงๆเนี่ยเรียกว่าไม่มีศรัทธาในความรักกับคนนี้เราคิดว่าไก่คนนี้จะไปรอดไหม น่าจะรอดยากใช่ป่ะเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้รักเขาไม่ได้ชอบเขาจริงๆแค่เป็นเหมือนแบบว่าแก้ขัดชั่วครั้งชั่วคราวสุดท้ายเราจะสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับผู้หญิงคนนั้น เราจะไม่รักเขาจริงเราจะสร้างความรำคาญเราจะสร้างแบบเดี๋ยวก็รักรักเลิกเลิกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยเพราะว่าเราไม่ได้มีศรัทธาจริงเช่นเดียวถ้าเราไปบวชโดยขาดศรัทธาเราจะไปบวชเพราะว่าอยากจะให้เพื่อนเนี่ยมีโอกาสในการรำหน้านาคเต้นหน้านาคอย่างเดียวอย่างเงี้ยก็จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียเดือดเนื้อร้อนใจต่อพระศาสนาและเกิดโทษต่อตัวเราเองด้วยประมาณนี้เนาะ อ่ะต่อไป